ารสุ่มซัก ซื้อไปก่อนนะคะ เปิดกล่องสกิน Ultimate มาแรง อ่ะ เราเปิดไปก่อนนะคะหนึ่งกล่อง โอ้โห ดูดิ เอ้ย ทำไมมันอลัง โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มีสกินใหม่เข้ามานะคะ เป็นกิจกรรมแบบเป็นการกลับมาของสกินเนี่ยนะคะ ซื้อเลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า แต่เรายังไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าวันนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ จะเป็นลุ้นสกินระดับ Ultimate นะคะ เพียง สาม คูปองนะคะ ภายใน ห้า วัน เฮ้ย มันแบบ ห้า วันนะคะ สาม คูปองเนี่ย มันก็จะมีสกินนาตายานะคะ มีคิวเลน มีลิกเตอร์ มีเทลนะคะ อ่า เดี๋ยวเรากดคลิกเข้าไปดูนะคะ ดูเปิดเพื่อลุ้นรับสกินถาวร <laughs> สกินถาวรนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วนสกินนะคะ สามสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เพชรแล้วเพชรนะ หกสิบเอ็ดจุดแปดสอง คือเรื่องมีอยู่ว่า สกินเนี่ยนะคะ ออกยากมาก ซื้อไปร้อยกล่องเนี่ยจะออกไหมไม่รู้นะคะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ แต่ร้อยกล่องก็คือ สามร้อย คูปองนะ เราอะเคยทำคลิปสุ่มนี้ไปนะ แต่เป็นแบบ ห้า คูปองร้อยกล่องแล้วเราซื้อแล้วมันออกนะ แต่เนี้ยน่าจะสัก เอ่อ เปอร์เซ็นต์มันออกน้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการสุ่มให้ดูกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราทำการนี้ก่อนนะ กากบาทออกก่อนนะคะ แล้ววันนี้นะคะมีสกินตรงนี้เข้ามานะ เป็นสกินตัวนี้นะคะ เป็นตัวมูราดนะคะ เดี๋ยวเราทำคลิปให้อีกทีนะ น่าจะเข้าช่วงประมาณแบบช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะคะ อ่า มีกิจกรรมเยอะมากนะคะ แล้วก็กลางเดือนก็น่าจะมีกิจกรรมแบบตรึงๆมาอีกนะคะ อันนี้ก็เอาไปเล่นอันนี้หรือเปล่า เอาไปเล่นกิจกรรมหรือเปล่า เนี่ย เอาไปเล่นกิจกรรมนะคะ วันที่สี่นะคะ อ่า มาเราทำการสุ่มกล่องอันนี้ให้ดูกันดีกว่านะคะ มานะคะ กดตรง item กล่องเนี่ยนะคะ Ultimate มาแรง อ๋อ ตัวนี้มีกล่องสุ่ม อันนี้ด้วยนะ เก้า อันนี้นะคะ เก้า คูปอง แต่แนะนำให้ซื้อดีกว่านะ ซื้อเถอะนะคะ อืม มานะคะ เราจะทำการสุ่มซัก ซื้อไปก่อนนะคะ เปิดกล่องสกิน Ultimate มาแรง อ่ะ เราเปิดไปก่อนนะคะ หนึ่งกล่อง ได้อะไรเนี่ย ดูลุ้นนะคะ ได้ ได้ โอ้ย ว่าแหละ เปอร์เซ็นต์มันออกน้อยมากนะคะ แนะนำก็คือว่าซื้อเลยดีกว่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูความสวยของแต่ละสกินกันนะคะ แครี่นะคะ คลิปนี้ดูไวนะ เพราะว่าเราอะอยากให้เนื้อหามันกระชับนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะว่าเราอะเป็นคนทำคลิป rov แบบเกือบทุกกิจกรรมนะ แล้วแบบกล่องสกิน Ultimate อะคือมาบ่อยมาก มาแบบ จะมามาแบบมาเกือบทุกเดือนเลยนะคะ คือ ถ้าใครไม่ทันอันเนี้ยก็ไปสุ่มแบบอย่างอื่นก็ได้ที่เปอร์เซ็นต์มันออกเยอะกว่านะคะ อ่ะ นี่สวยอยู่นะเนี่ย สวย เทลก็สกินเยอะนะ เมดนะคะ นาตายา นี่นะ นี่นะคะ นี่ เอ้ย นี่ค่ะ อันนี้เป็นสกินระดับ legend สับ สับ สับอยู่นะเนี่ย อืม มานะคะ fighter สุดหล่อของเรานะคะ ริกเตอร์ อ่าทำการโหลดโมเดลก่อนนะ แป๊บเดียวนะคะ มาแล้วนะคะ ริกเตอร์ โอ้โห ดูดิ เอ้ย ทำไมมันอลัง โอ้โห นี่นะคะ คือเราอะบอกไว้ก่อนนะ ริกเตอร์อะเหมือนเราไปสุ่มได้ เหมือนเราซื้อกล่องอันนี้นะ ซื้อกล่องสุ่มเนี่ยแหละนะคะ สกิน Ultimate เป็นกล่องห้าคูปอง แล้วเราซื้อร้อยกล่องแล้วมันก็ออก ก็คือแบบ เอ้ย คุ้ม คุ้มนะคะ อ่ะ สุดหล่อของเรานะคะ ตัวสุดท้ายนะ แอม แอม เสียงแหบไปไหมเนี่ย Assassin เนี่ย นะคะ สุดหล่อ และ rov นะคะ มีกิจกรรมแจกสกิน Ultimate บ่อยมาก ซึ่งสกิน Ultimate ที่แจกก็จะเป็นแบบกิจกรรมแบบให้ร่วม challenge อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีไว้เราจะมาอัปเดตคลิปให้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไม่เห็นมีแบบแจกสกิน Ultimate หรือว่าแจกอะไรเลยนะคะ คือเพิ่งหมดซีซั่นที่เขาแจกไปนะคะ นี่มีคร่าวๆประมาณนี้นะ สำหรับใครที่อยากได้จริงๆนะคะ ก็แนะนำให้รอสุ่มกิจกรรมอื่นหรือว่าถ้าคิดว่าดวงดีก็สุ่มกิจกรรมนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็น skin แอดเนส และเร็วๆนี้นะคะ มีแจกฮีโร่นะคะ จะมีตัวแอดเนสนะคะ กับตัวฟอร์เรนแล้วก็ตัวแอทริกนะคะ สามตัว เราดูกันนะคะว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะคะ คือช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่น rov เลยนะคะ แค่มาแบบ เข้ามาทำคลิปกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวไว้ประมาณเดือนเมษาเราจะมา live stream เล่นเกมกับทุกคนนะคะ คือเป็นแบบช่วงปิดเทอมปิดอะไรหมดแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ